สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Aileen Third Eye นะคะ คลิปนี้สำหรับชาวราศีกรกฎค่ะ หรือว่าคนที่เกิดวันที่ 16 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคมค่ะ โดยไอรินเองก็ต้องขออนุญาตชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะ ขออนุญาตตัวท่านจิตใต้สำนึกของท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือบูชา เทวดาที่ปกปักคุ้มครองรักษาตัวท่านนะคะ รวมไปถึงเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะ ขอให้ดวงเปิดขอให้เห็นอนาคตเพื่อที่คุณจะสามารถดำเนินชีวิตให้อยู่ในทิศทางที่ถูกที่ควรได้ค่ะ การพยากรณ์ในครั้งนี้นะคะ เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมนะคะ ไอรินไม่ได้เจาะจงใครคนใดคนหนึ่งนะ บางเหตุการณ์บางพลังงานอาจจะเกิดขึ้นกับคุณ บางเหตุการณ์อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณนะคะ ถ้าเหตุการณ์ไหนที่คุณรู้สึกว่าชอบใช่เกิดขึ้นกับคุณ คุณก็รับเอาไปนะ ถือซะว่าเป็นคำแนะนำในการดำเนินชีวิตนะคะ แต่ถ้าเหตุการณ์ไหนที่คุณรู้สึกว่าไม่ชอบไม่ใช่ไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณนะคะ ก็ถือซะว่าเป็นการรับฟังคำพยากรณ์จากเพื่อนร่วมชะตาราศีเดียวกันกับคุณค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 31 ตุลาคมนะคะ ตัวตนของชาวราศีกรกฎณช่วงเวลานี้จะเป็นอย่างไรค่ะ 1 ไม้เท้านะคะ การงานค่ะ King of Cup และการเงินค่ะ 7 ดาบนะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะ แผ่นไพ่ขยายความนะ ไพ่บุรพเทวานะคะแผ่นภาพช่วยอธิบายในเรื่องของตัวตนชาวราศีกรกฎณช่วงเวลานี้ค่ะ การงานค่ะ การเงินค่ะ ไอรินมองว่าณช่วงเวลานี้นะ ชาวราศีกรกฎนะคะ จะเด่นในเรื่องของการทำงานนะ การงานนะคะ จะมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะ ที่คุณจะทำได้ดีนะคะ เป็นหนึ่งไม้เท้า คือเหมือนกับเริ่มชัดเจนในเรื่องของงานนะคะ ถ้าคุณกำลังหวังกำลังรอในเรื่องของงานอะไรอยู่นะ คุณจะได้ความสำเร็จนะคะ สุขสมหวังนะคะ จากการที่คุณเนี่ยมีการพูดจาการสนทนาที่ดีนะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณเนี่ยรอคอยงาน รอคอยเงิน รอคอยการตอบรับอะไรจากใครบางคนนะคะ ให้คุณรู้ว่าณช่วงเวลานี้นะ คุณมีโอกาสที่จะ สำเร็จมากๆนะคะ มีโอกาสที่จะสำเร็จสูงมากเลยนะ แผ่นภาพบอกมาว่าการเจรจาของคุณนะคะ จะโดดเด่นมากๆ ทำให้การงานของคุณจะได้เริ่มต้นนะคะ ในทิศทางที่ดีในแนวโน้มที่ดีนะ ในเรื่องของการงานเนี่ยก็มาลิงก์นะคะ บอกว่าคุณจะสมหวังนะ ตามที่ต้องการนะคะ แต่ให้ระมัดระวังนะ แผ่นภาพนี้นะคะ แผ่นภาพพระอังคาร ระมัดระวังเรื่องความโมโห ความมุทะลุนะคะ ที่คุณอาจจะต้องควบคุมอารมณ์ คือการพูดคุยเจรจาของคุณน่ะ มันโดดเด่นอยู่แล้วณช่วงเวลานี้นะคะ แต่บางครั้งบางคราวเนี่ยมีคนมาพูดจาทำให้เราหงุดหงิดใจ ทำให้เราแบบไม่สบายใจ เราอาจจะแบบ ทำให้งานใหญ่ของเราเสียไปได้นะ เพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎถ้ามีแผนนะคะ มีแผนที่จะ ทำงานบางสิ่งบางอย่างนะ ให้คุณรู้ไว้เลยว่าโอกาสสูงมากๆ ให้คุณเนี่ยพูดนะคะ ใช้ความสามารถในเรื่องของการพูดฝึกฝนเทคนิคในเรื่องของการเจรจาต่อรองนะคะ แล้วก็ระงับสติอารมณ์กับเรื่องเล็กๆน้อยๆ ถ้ามากวนใจคุณนะ เดี๋ยวจะทำให้งานใหญ่ของคุณเสียได้นะคะ ต่อไปในเรื่องของการเงินนะคะ 7 ดาบนะคะ มองว่าการเงินของคุณเนี่ยเหมือนช่วงนี้คุณจะมีลูกล่อลูกชนนะคะ มี ช่องทางในการทำเงินนะคะ จะมีรายได้เพิ่มเข้ามามากกว่างานประจำที่คุณทำอยู่นะ มีความแบบ พลิกแพลงอ่ะ มีความแบบสามารถที่จะพูดคุยเกี่ยวกับงานหรือว่าทำให้คุณได้เงินมาแบบ อาจจะต้องบอกว่าเป็นสีเทาหรือถ้าไม่ถึงกับสีเทาก็คือสามารถพูดคุยให้ฝ่ายตรงข้ามนะคะ ให้ฝ่ายตรงข้ามเชื่อใจเชื่อมั่น แล้วก็โอนเงินจ่ายเงินให้กับการทำธุรกิจนะคะ หรือว่าการจ่ายเงินเกี่ยวกับงานของคุณ หรือว่าอะไรก็ตามที่คุณเห็นช่องทาง เห็นลู่ทางในการทำเงินเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เราจะไปดูในเรื่องของความรักนะ ซึ่งความรักนะคะ เราจะแยกกันเป็นคนโสดนะคะ กับสถานะคุยไม่ชัดเจนนะ อยู่ด้วยกันนะคะ ส่วนคนมีคู่นะ สามารถคลิกจากรายละเอียดนะคะ แล้วก็กดลิงก์ตรงคำว่าคนมีคู่ แล้วก็เลขตรงนั้นได้เลยนะ ตรงนั้นเป็นลิงก์นะคะ ใครที่เป็นคนโสดสถานะคุยไม่ชัดเจนนะ อยู่ต่อตรงนี้เลยค่ะ มาดูกันค่ะ ขอดูพลังงานภาพรวมความรักนะคะ คนโสดกับสถานะคุยไม่ชัดเจนหน่อยค่ะ ณ ช่วงเวลานี้คุณเป็นอย่างไรค่ะ Nine of Cups นะคะ คุณเป็นยังไงค่ะ คุณคิดอะไรอยู่ ลึกๆคุณเป็นอย่างไรคะ เขามองว่าคุณเป็นคนยังไง และคุณจะทำอะไรต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นในฝั่งของเขานะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เขาเป็นอย่างไรค่ะ เขาคิดอะไรอยู่ ลึกๆเขาเป็นยังไง คุณมองว่าเขาเป็นคนยังไง และเขาจะทำอะไรต่อไปค่ะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ ไอรินมีความรู้สึกว่า พวกคุณทั้งสองคนนะ เหมือนกำลังคุยกันแล้วก็ตกลงกันยังไม่เคลียร์เท่าไหร่นะคะ เหมือนแบบมีความก้ำก้ำกึ่งกึ่งว่าจะอยู่ต่อหรือพอแค่นี้หรือแบบ move on หรือทำให้มันเต็มที่ไปเลยอะระหว่างนี้นะสถานการณ์ภาพรวมความรักนะคะ เหมือนพยายามประคับประคองความสัมพันธ์ไปก่อน ถ้าเป็นยังไงก็ค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในส่วนของตัวคุณนะ Queen of Cup คือคุณรู้ว่าคุณรักคนคนนี้อยู่แล้ว คุณชอบพอคนคนนี้นะคะ คุณพยายามใส่ใจดูแลเขานะ แต่บางครั้งเนี่ยมันเหมือนจะไม่พอนะคะ มันเหมือนจะไม่พอนะ เพราะว่าเหมือนคุณรู้สึกว่าคุณพยายามนะ คุณพยายามอยู่ฝ่ายเดียวเลยที่จะไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลง เกี่ยวกับตัวของคุณเองนะคะ เกี่ยวกับการ ให้เขาเนี่ยมาสนใจมาใส่ใจคุณนะ ไอรินมีความรู้สึกว่าคุณพยายามมาก แล้วคุณก็เหมือนแบบรู้สึกว่า ทำไมคุณทำอะไรให้เขาหลายๆอย่างนะ แต่เขาเนี่ยกลับยังไม่พอใจหรือยังไม่ถึงจุดในสิ่งที่เขาอยากจะหยุดนะ ไอรินมองแบบนั้นนะคะ เพราะว่าแผ่นภาพ ตัวตนของเขานะช่วงเวลาเนี้ยเหมือนเขาใส่ใจคุณน้อยลงอ่ะ เหมือนเขาแสดงตัวแบบบอกว่าเขาโสดก็ได้นะ หรือเขาอยู่คนเดียวได้นะ เขาไม่ได้แบบเรียกร้องอะไรจากคุณมากมาย คำว่าไม่เรียกร้องนะที่เนี้ยเหมือนแบบใส่ใจกันน้อยลงในขณะที่คุณพยายามใส่ใจเขาพยายามดูแลเขานะคะ แต่เขากลับค่อนข้างที่จะเมินเฉยกับคุณนะ เหตุผลที่เขาเมินเฉยกับคุณนะคะ เพราะว่าความคิดของเขาเนี่ยเขาไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหา เรื่องความสัมพันธ์กับคุณอย่างไรนะ ไม่แน่ใจว่าเขามีความกังวลเรื่องอะไรนะคะ ความแปดดาบนะตรงเนี้ย มันเหมือนกับในใจของเขาอะรู้ว่าจริงๆทางออกมันมีนะ แต่เขาไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้อย่าง แบบ อย่างวิธีนั้นดีที่สุดอะเขาไม่รู้เขาไม่แน่ใจนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาคิดลึกๆอยู่ในใจคืองั้นเขาอิงตัวเองก่อนเขาเอาตัวเองก่อนนะคะ ณช่วงเวลานี้เขาต้องทำให้เขาเนี่ย ลำบากน้อยที่สุดหรือเหมือนกับ มองไปข้างหน้ามองไปที่ตัวของเขาเองอะคือเขาไม่อยากจะโฟกัสคนอื่นแล้วเขาอยากจะโฟกัสที่ความสุขของตัวเขาเองนะคะเขาอยากที่จะมีความสุขด้วยตัวของเขาเองอะไรก็ได้ที่เขาไม่เหนื่อยอะไรก็ได้ที่เขาไม่หนักนะคะ เขามองว่าคุณเนี่ย เหมือนปล่อยปละละเลยนะคะหลายเรื่องหลายอย่าง กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้เขารู้สึกว่าคุณ คุณปล่อยให้เรื่องราวมันเลยเถิด เหมือนเขาอาจจะรอให้คุณแก้ปัญหามานาน แต่คุณก็ไม่แก้ คุณไม่ทำอะไรให้เขารู้สึกสบายใจ หรือ คุณอาจจะแบบทำแล้ว แต่เขารู้สึกว่ามันยังไม่เพียงพอกับสิ่งที่คุณทำอยู่นะคะ กับสิ่งที่เขาต้องการน่ะ ไอรินมีความรู้สึกว่าเขาต้องการมากกว่านั้นนะ แต่คุณมองเขาดีนะ คุณพยายาม ปรับตัวเข้าหาเขา เพราะว่าคุณมองว่าคนคนนี้ อาจจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานดี หรือคนคนนี้มีความรับผิดชอบ หรือคุณพยายามทำความเข้าใจในตัวของเขาอ่ะ คุณมีความรู้สึกว่า ถึงแม้ว่าเขาจะทำแบบไม่ดีใส่คุณยังไงอ่ะ แต่ไอรินมีเห็นว่าคุณ พยายามมองเขาในแง่ดีและยังรู้สึกดีกับเขาอยู่นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นที่เขาจะทำต่อไปนะ ในฝั่งของคุณนะคะ คุณจะเริ่มพูดคุยกับเขา เริ่มทำอะไรให้เขารู้สึกนะคะว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันควรจะมีการ ปรับปรุงนะคะ แล้วก็พูดคุยเข้าอกเข้าใจกัน แล้วก็ปรึกษาหารือกันมากขึ้นนะคะ สิ่งที่เขาจะทำนะ ความเป็น10เหรียญนะคะ ก็คือใส่ใจคุณมากขึ้นนะ จากที่ก่อนหน้านี้เขาไม่ใส่ใจคุณ อันนี้แนวโน้มในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะ มองว่าเขาจะใส่ใจคุณพูดจาดีกับคุณนะคะ แล้วก็เหมือนกับ มาทำให้คุณรู้สึกว่าการที่คุณมีเขาในชีวิตเนี่ย มันสามารถเติมเต็มซึ่งกันและกันได้นะคะ เป็นพลังงานที่ดีนะ ขอดูแนวโน้มนะคะ ความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นในฝั่งของคุณนะคะ ในฝั่งของเขาค่ะ ขอแผ่นภาพขยายความแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ที่จะเกิดขึ้นในฝั่งของคุณนะ อีก2แผ่นค่ะ และในฝั่งของเขาอีก2แผ่นค่ะ ไอรินมีความรู้สึกว่าแม้คุณทั้งสองคนจะพยายาม ทำอะไรให้มันชัดเจนมากขึ้นนะ แต่ถึงกระนั้น <laughs> ศัพท์โบราณมาก แต่ถึงกระนั้นก็อาจจะยังไม่เพียงพอนะคะ เพราะว่ามองว่าคุณทั้งสองคนค่อนข้างที่จะ มีเหตุมีผลรักตัวเองนะคะ รักตัวเองเนี่ยไปอยู่ในฝั่งของเขา ส่วนในฝั่งของคุณ คุณเป็นคนดีนะคะ คุณเป็นคนมีความยุติธรรม ถ้าเขาใส่ใจคุณ คุณก็จะกลับไปมอบความรู้สึกดีๆให้กับเขา แต่ถ้าเขาไม่ชัดเจนกับคุณนะ คุณก็เหมือนแบบ จะมีคนอื่นเพิ่มเติม คุณจะเปิดใจ ไอรินมีความรู้สึกว่าณช่วงเวลาเนี้ย คุณก็ดูแบบเริ่มลังเลแล้วอะ เริ่มที่จะแบบ หนีปัญหา พักปัญหาไว้แล้ว ทำในสิ่งที่ มันถูกต้องนะคะ เหมือนคุณจะยึดความถูกต้องเป็นหลักนะ สิ่งต่อไปที่จะเกิดขึ้นนะคะ ถ้า เขาไม่ใส่ใจคุณมากพอ คุณก็พร้อมที่จะเปิดใจให้กับตัวคุณเองได้พบกับอะไรใหม่ๆที่มันดีนะคะ หรือว่าอะไรที่ทำให้คุณมีความสุข ไอรินมีความรู้สึกว่าคุณแบบเหมือนไม่เอาแล้ว อะไรที่มันแบบเทาๆไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย คุณรู้สึกว่า มันถึงเวลาที่คุณจะต้องพัก ถ้ามันไปต่อกันไม่ได้จริงๆนะ แต่พลังงานคือคุณค่อนข้างที่จะเหมือนดูเขาก่อน แล้วก็ตัดสินไปตามพฤติกรรมของเขาที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในฝั่งของเขานะ จากตอนแรกที่เขาเป็น9เหรียญใช่ไหม คราวนี้เขาเป็น9ไม้เท้านะคะ 9เหรียญคือคนที่แบบ หวงแหนความโสด ฉันอยู่คนเดียวได้ ฉันไม่แคร์เธอนะ ณ เวลานี้ก็ยังเป็นนะคะ ในอนาคตที่จะเกิดขึ้น ให้ เดินออกจากคุณเลยไหม คนคนนี้ก็ทำไม่ได้ แต่ให้มาเต็มร้อยกับคุณ คนคนนี้ก็ไม่แน่ใจอ่ะ เขามีความลังเลสับสน เขามีความลับบางอย่างซ่อนอยู่นะคะ ที่เขาไม่สามารถบอกคุณได้ หรือเขารู้สึกว่าเขา ขอแบบ ค้นหาคำตอบที่มันชัดเจนมากกว่านี้ ให้เขามั่นใจมากกว่านี้ก่อนนะคะ แล้วเขาจะกลับมาสานสัมพันธ์กับคุณอย่างชัดเจน ณ ช่วงเวลานี้เขาอาจจะแบบเงียบใส่คุณบ้าง หรือพูดแบบอะไรเป็นการถามคำถามคุณเพื่อเช็คคุณไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ทำให้คุณทั้งสองคนเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ ค่อนข้างที่จะเป็นเหตุเป็นผลกัน บางครั้งเวลาคุณมีเหตุผลมากๆ เขาอาจจะรู้สึกแบบหงุดหงิดโมโหได้นะ เพราะว่าเหมือนแบบเขาแค่อยากเช็คคุณ อยากฟังอะไรดีๆจากคุณ แต่คุณกลับแบบเหมือนพูดจามีเหตุผลจนเกินไป จนทำให้เขารู้สึกว่าบางครั้งมันความรักมันไม่ต้องการเหตุผลขนาดนั้นนะคะ มันไม่ต้องแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะตรงไปตรงมาขนาดนั้นนะ ขอดูนะคะ แผ่นไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรชาวราศีกรกฎสำหรับคนโสดสถานะคุยไม่ชัดเจนค่ะ แผ่นไพ่นะคะ อยากจะบอกคุณว่า ให้คุณระมัดระวังเรื่องเล็กๆน้อยๆที่คุณคาดไม่ถึงนะ เรื่องเล็กๆน้อยๆที่คุณคาดไม่ถึงเนี่ย อาจจะทำให้คุณทั้งสองคนเข้าใจกันผิดได้ หรือว่าแตกหักกันได้นะคะ บางเรื่องบางอย่างนะ ถ้าเซนส์ของคุณดีอ่ะ คุณก็เชื่อเซนส์ของคุณนะคะ บางครั้งเซนส์ของคุณอาจจะบอกอะไรคุณอยู่ บอกเป็นแนวทางหรือประสบการณ์เนี่ยอาจจะบอกคุณได้นะคะ ว่าความรักในครั้งนี้หรือการพูดคุยแบบนี้หมายความว่าอะไรนะคะ ดูจากอดีตหรือแบบลองปรึกษาคนที่คุณรู้จักนะคะ เพื่อไม่ต้องมาเสียใจในภายหลัง บางครั้งความสัมพันธ์เนาะ ถ้าแบบกอดแน่นมากจนเกินไปก็ไม่ดีนะคะ แต่ไม่กอดเลยกอดหลวมจนเกินไปก็ไม่ดี เพราะฉะนั้น นึกถึงหลายๆอย่างให้รอบด้าน แล้วก็ระวังจุดเล็กๆน้อยๆที่อาจจะเป็นปมใหญ่ได้ในอนาคตนะคะ และนี่คือทั้งหมดของชาวราศีกรกฎนะ ที่มี คนคุยแต่สถานะไม่ชัดเจนนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Aileen Third Eye ด้วยนะคะ แม่นหรือไม่แม่นยังไงก็พิมพ์มาบอกกันได้นะ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวขอแบบแม่นๆ เฉพาะคุณเลยก็แอดไลน์มาได้ที่ serapower นะคะ ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดคอมเมนต์ค่ะ ขอให้มีความสุขสมหวังกับความรักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปดูคนที่มีคู่ชาวราศีกรกฎนะ ไปดูกันค่ะว่าวันที่ 16-31 ตุลาคมนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับชาวราศีกรกฎนะคะ ขอดูพลังงานภาพรวมความรักของพวกคุณณปัจจุบันหน่อยค่ะ ตัวคุณเป็นอย่างไรนะคะ คุณคิดอะไรอยู่ ลึกๆคุณเป็นยังไง เขามองว่าคุณเป็นคนยังไงคะ และคุณจะทำอะไรต่อไป ต่อไปไปดูในฝั่งของเขากันบ้างนะคะ เขาเป็นอย่างไรค่ะ เขาคิดอะไรอยู่ ลึกๆเขาเป็นยังไง คุณมองว่าเขาเป็นยังไง และเขาจะทำอะไรต่อไป ความสัมพันธ์ของพวกคุณนะสองคนนะช่วงเวลานี้นะคะ ไอรินมีความรู้สึกว่า มีคนที่พยายามนะคะทำอะไรหลายๆอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันดีมากขึ้นนะคะ คือเขาเนี่ยก็พยายามนะ พยายามแบบนึกถึงความเป็นครอบครัว นึกถึงความรักที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ แต่ สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันมากกว่าที่เขานึกนะ คือเขาอะ ต้องบอกว่า สิ่งที่ไอรินเห็นนะ เขามีความสับสน เขามีความลังเลใจไม่แน่ใจนะคะ อยากจะตัดสินใจอะไรบางอย่าง แต่ว่าเลือกไม่ได้สักทีอะว่าต้องทำยังไงหาทางออกกับชีวิตยังไม่ได้ มีความกังวลใจ มีความไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ แล้วก็เหมือนแบบตัวเขาก็อึดอัดใจเหมือนกันนะคะ ที่เขาเป็นอยู่อย่างนี้นะ เขาอยากที่จะแก้ปัญหาให้ได้ แต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องทำยังไงดี มันเหมือนจะเลือกขวาก็ไม่ได้ ซ้ายก็ไม่ได้นะคะ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะ เนื่องจากว่าตัวคุณณช่วงเวลาเนี้ย คุณไม่อยากเสียเขาไปนะ ไอรินมีความรู้สึกว่าคุณ คุณไม่อยากเสียเขาไปอ่ะ บางครั้งแม้ว่าคุณจะอยากตัดจบ บางครั้งแม้ว่าคุณจะ ไม่อยากคุยต่อแล้ว แต่ว่าคุณตัดไม่ขาดนะคะ เพราะเป็นอะไรที่คุณเจอคนถูกใจอ่ะ คุณชอบอ่ะ อยากจะทิ้งปัญหาไว้ข้างหลัง อยากจะแบบไม่ต้องรับรู้ปัญหาอะไรแล้วนะ แต่ก็ทำไม่ได้นะคะ เพราะอะไร เพราะอยากให้คนคนนี้ อยู่กับคุณไปนานๆ อยากให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ แบบยังมีกันและกันอยู่นะ ลึกๆแล้วเนี่ยเขาก็ไม่อยากเสียคุณไปนะ แต่เพียงแค่ณช่วงเวลานี้เขาแก้ไขปัญหายังไม่ได้ เขายังไม่รู้ว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างไรนะคะ เขายังเห็นภาพคุณนะคะ อยู่ในอนาคตของเขา เขายังอยากมีคุณในชีวิตของเขา แต่เขาแก้ปัญหาไม่ได้ ไม่รู้จะแก้ยังไงนะ คุณอยากที่จะเริ่มใหม่ อยากจะแบบ ทิ้งปัญหาไว้ข้างหลังแล้วเรามาอยู่ด้วยกันได้ไหม แล้วเรามาคบกันเหมือนเดิมได้ไหม เริ่มใหม่อีกครั้งเถอะนะคะ แต่เขาไม่แน่ใจว่าถ้าเขากลับมาหาคุณเนี่ย การเริ่มใหม่อีกครั้งมันจะ work หรือเปล่า และสิ่งที่เขารู้สึกคือ คุณดูเป็นคนคิดมาก คุณคิดเยอะ เพราะฉะนั้นการที่เขาจะกลับมาหาคุณโดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณคงแบบ ไม่เริ่มใหม่กับเขาได้แบบ 100% ทันทีนะคะ ไอรินมีความรู้สึกว่าเขาเห็นคุณกังวลใจ เห็นคุณมีความเครียด สิ่งที่ คุณมองเขาอ่ะ คุณมองว่าคนคนนี้ เหมือนจะแบบเด็ดขาดนะ เหมือนจะแบบ ค่อนข้างที่จะ มีถือไพ่เหนือความสัมพันธ์ของคุณนะคะ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้มีแต้มต่อคุณเยอะมากเลยนะ คุณอยากให้เขา สวีทกับคุณหรือว่าพูดจาดีกับคุณมากกว่านี้ เพราะบางครั้งเขาอาจจะพูดแบบพูดรุนแรง พูดดุดัน พูดไม่ถนอมน้ำใจคุณมากจนเกินไปนะคะ สิ่งที่เขาจะทำเขายังมีความเริ่มต้นในตัวตนของเขาตอนนี้สับสนวุ่นวายใจ ต่อไปเขาก็จะยังไม่ตัดสินใจอะไรค่ะ เขายังมีความสับสนวุ่นวายใจของเขาอยู่ เขายังตอบตัวเขาเองไม่ได้เลยว่าเขาต้องการอะไรกันแน่ในชีวิต เขาต้องการอะไรกันแน่ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เขาตอบตัวเขาเองไม่ได้นะคะ หรือเขาเลือกไม่ได้อะ สับสนวุ่นวายใจนะคะ อยากตัดคุณก็ตัดไม่ขาด รักคุณนะ แต่ว่าในเมื่อแบบมันไม่รู้จะทำยังไงอะ ก็ปล่อยมันไปอย่างนี้ก่อนก็แล้วกันนะคะ สิ่งที่คุณจะทำ King of Wands คุณดูแบบ รักคนนี้มาก ใส่ใจคนนี้มาก อยากจะทำอะไรดีๆเพื่อคนคนนี้นะคะ ยังพร้อมที่จะรอคอยอยู่ตรงนี้แหละ ถ้าเขารักคุณ คุณก็พร้อมที่จะให้อภัย ให้เขากลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ เหมือนคุณแบบ รักจนแบบ ยอมทุกอย่างได้นะ ทิ้งอะไรไปก็ได้ปัญหาที่มันเคยเกิดขึ้นอะไรเงี้ย แต่เขากลับไม่แน่ใจไงว่าคุณจะทิ้งได้เหรอ สมมตินะคะ เป็นความผิดพลาดในอดีตที่เขาเคยทำ หรือเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่เขาทำให้คุณเสียใจ คุณทิ้งมันไปได้จริงหรือเปล่า โดยที่ไม่มีอะไรติดค้างในใจของคุณเลยนะคะ ไปดูกันค่ะว่าสถานะความสัมพันธ์นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในฝั่งของคุณนะคะ เป็นอย่างไรนะ แฮงแมน 9 9ไม้เท้า ฝั่งของเขาค่ะ The Wheel of Fortune และ 3 ไม้เท้า ขอแผ่นไพ่ขยายความหน่อยค่ะ ฝั่งของคุณนะ ฝั่งของเขาค่ะ ฝั่งของเขานะคะ เหมือนคนคนนี้ เป็นคนแบบเหมือนสองบุคลิกอะ หรืออาจจะจับปลาสองมือก็เป็นไปได้นะคะ เขา คุยกับคุณนะ แต่ว่าเขาไม่ได้เต็มร้อยกับคุณเท่าไหร่อ่ะ เพราะว่าเขายังมีความแบบ ยังเหมือนเผื่อเลือกอะค่ะ หรืออะถ้าไม่เผื่อเลือกนะ ก็คือคนคนนี้ ดูในเรื่องของ ความสัมพันธ์ที่เขาชอบคุณ แต่เขาก็ยังไม่สามารถที่จะฟันธงได้ว่า คุณคือคนสุดท้ายจริงๆที่เขาจะแบบ รักไปตลอดนะคะ คือถามว่าไพ่ มันไม่ได้ออกไพ่เสียหายมากนะ แต่มันเป็นอะไรที่ก็เขาไม่ชัดเจนกับคุณอะเนี่ยเห็นไหมคะ มี2ดาบ2เหรียญแล้วยังมี2คนอีก เจมินายนะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายคนคนนี้ เดี๋ยวแบบไม่อยากเสียคุณไป แต่บางครั้งก็พูดทำร้ายจิตใจเหมือนแบบโหรักคุณสุดเลย บางครั้งก็แบบดูไม่สนใจเลย บางครั้งก็เหมือนแบบคุยกับคนอื่น ไม่แบบเขาเรียกว่า ไม่ใส่ใจเท่าที่ควรน่ะ คนคนนี้เป็นคนไม่มีความ มั่นคงในอารมณ์อ่ะ ไอรินมองแบบนั้นนะ เขา กังวลใจสับสนอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งเขาไม่กล้าเลือกนะคะ มันทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณรอคนคนนี้มันนาน เสียเวลากับคนคนนี้มันนาน สุดท้ายแล้วจะเอายังไงต่อกันแน่ จะแค่คบกันแบบ ไปเรื่อยๆเปื่อยๆนะคะ หรือ จะเป็นคู่ชีวิตกันนะคะ คุณรู้สึกว่า คุณรอเขาอะรอคำตอบจากเขามานานแสนนานมันก็ไม่ได้สักที มันเป็นอะไรนักหนากับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ที่รอนะ รอแล้วรอเล่าเหมือนเขาบางครั้งคุณรู้สึกว่าคุณถูกให้รออะ บางครั้งคุณอยากตัดจบแต่อย่างที่บอกอะตัดยากนะ เหมือนแบบคุณรักเขามาก คุณแคร์เขามาก คุณไม่อยากจบ คุณเสียดายอะไม่รู้ว่าอาจจะเสียดายระยะเวลาที่คุยกันมายาวนาน หรือว่าคนคนนี้คุณถูกใจมากๆนะ เพราะว่ามันขึ้น The World ในตอนต้นนะคะ มันทำให้คุณไม่อยากจบความสัมพันธ์ไปง่ายๆ เกิดความเสียดาย เกิดความลังเลใจนะคะ ขอแผ่นภาพช่วยแนะนำชาวราศีกรกฎคนที่มีคู่หน่อยค่ะ จะต้องทำอย่างไรดีกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ พระอังคาร ชาววูจินและสกอร์เปียนนะคะ แผ่นภาพอยากจะบอกให้คุณเนี่ย ระมัดระวังจุดเล็กๆน้อยๆ เรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ จะบอกว่าแผ่นภาพคล้ายกับชาวราศีกรกฎสถานะโสด แล้วก็ มีคนคุยแต่ไม่ชัดเจนนะ ระวังเรื่องเล็กๆน้อยๆค่ะ เรื่องเล็กๆน้อยๆอาจจะเป็นประเด็น เป็นสาเหตุใหญ่ที่ทำให้คุณทั้งสองคนทะเลาะกันได้ เรื่องที่คุณคาดไม่คิดนะ เพราะฉะนั้นก่อนจะพูดอะไรนะคะ มีสติเยอะๆนะคะ อย่าเพิ่งแบบไปผีผามไปใช้ความโกรธความแบบไม่พอใจ อ้าวแผ่นภาพนี้ออกในเรื่องของแผ่นการงานของคุณใช่ไหม แผ่นภาพให้ระวังนะคะ เรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ การทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆเนี่ย อาจจะทำให้เป็นปัญหาใหญ่โตได้ ณ ช่วงเวลานี้นะคะ ฝึกจิต ฝึกสมาธิเยอะๆนะ แล้วคุณจะ พบคำตอบ แล้วคุณจะหาคำตอบนะคะ หลายๆอย่างด้วยตัวของคุณเองนะ ขอให้มีความสุขสมหวังกับความรักนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดมาได้ที่ Line ID serapower นะคะ SERAPOWER ค่ะ ขอบพระคุณมากๆสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะ เวลาที่ไอรินลงคลิปวิดีโอใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดการติดตามนะคะ ขอบพระคุณมากๆสำหรับทุกๆพลังงานดีๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ขอให้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงสุขสมหวังในทุกเรื่องค่ะ สวัสดีค่ะ